ผู้สาวไปคือกันบ่เจ้าเราเมืองโู้ตเราให้ผู้สาวฟังเมืองโ้เป็นได้ไรเจ้าใช่ชีวิตได้ไรแต่ละมือแต่ละเวทไบ้ไรมันอย่างแบบแล้วว่าเราไม่หล่นจากเขากันโลดประเภทเดียวกันบ่ขั้นบ้นน่ากินกับเขาผู้สาวไปคือกันบ่ เราเบื้องโน้นเราผู้สาวฟังเบื้องเป็นได้ใจเจ้าใช่ชีวิตได้แต่ละมือแต่ละเวนแบบใด้เปนอยากแบบแล้วว่าเขาไม่รุนจักเขากันโลดประเภทเดียวกันบ่ขันบ่น้ากินกับเขาคือกันขันบ่ไปจักกับบ่ได้กินเหมือนยังคือกันหากมาจะไก่เติบเนาะหาอยู่หากินคือกันเขาบ่ไปเขาก็บบ่ได้กินโดยโดยหาเจ้ากินคำวันนหาหาสาวกินเดี๋ยวนี้เลย อันนี้กินอันนี้คือก็ว่า หาเศร้ากินคำค่อยอดบ่ได้บ่ค่อยทาบ่ได้นนนนะีี่่กิหาตอนนี้ค่อยกินตอนนี้เลยบ่เป็นนี้วกวนค่อยยากบ่ค่อยอดบ่ได้เอนมือแรงมอมือแรงจะน้อยู่ไงฮ่ากดใจด้วี๋ยวหาแต่เศร้าจะไปกินอยู่คำบ่บัได้บ่ค่อยหาตอนนี้ค่อยกินตอนนี้เลยแมนกำลังเบาหน้าฮาตอนนี้ก็กินตอนนี้ของเฮาบ่มีเนาะแมนแล้วมันคือคันฮาวมีหันหาเศร้ากินคำได้เฮาบ่มีเดี๋ยวฮาจีหาเี่ยวนี้ไปกินคำมันก็หิวเนาะไม่ใหญ่ มีอยู่เลยหาตัวนี้กินตัวนี้นะคันมีคือการกำเงินในใส่มีสิบบาทเขาก็เชื่อไปชิบอ้าวมันยากเนาะคันคนมีแล้วเขาเอาไว้ซื้อมือใหม่ก็ได้เขาเขามีเนาะแม่นบอกชาวบ่มีได้ตัวนี้ก็กินตัวนี้แต่ไหนมาซื้อผิตสองตู้นี่คือการนอกข่ายคือการตู้เนาะไทยบอมไทยบ่ลื่นไผ่จังหวัดพังมันหลุดไปลายเดียวเลยแม่นไทยบ่ลื่นไผ่นะ บปใครลืนไปเลยสู่ชนไปนำการอนาคตข้างหน้าการบนแน่เนาะจังยงวะเชียงวะร้องบังสู่กันได้บังเป็นอะไรสองสองคนห่วมแห้งห่วมใจกันอาจจะซีวิตอาจจะดีขึ้นกับเป็นไปได้ด้วยในไหนกับบังไปได้แล้วก่อนคือคนว่าพ่อพอมีเพียงเห็นยังก็ได้คันพัวไปให้เมียไปนาก็เอาโกยก็พร้อมและเอากันเลยเนาะไปบ่ได้นี่แหละคนว่าพ่อพอมีเพียงเห็นยังก็พอได้หามบ่พอได้ก็ได้คันพร้อมกันเนาะ คือไปหาขุดจะรอกับไปขุดต้งชองคนข้าวเดียวเต็มกระตาใช่เพื่อนเพื่อนพ่อเมียเพียงเนาะพ่อเมียเพียงเนาะแม่นแน่นอกใจเมียตั้แจวนะพ่อยิบใส่ตาเนาะเต็มทีเลยเนาะชิมือตาโบได้เลยเคยว่าเลิกกันแต่มือนั่นเลยเต็มทีโลดพังหอบแบบนี้นี่อย่าเล่นโลดมกิรามันฉุก ยามชิเลอกันยูคนแบบนี้นี่ยิบอ้ยเอาหักเพชรยิบเชตานี่พวเมียตั้แก้วมาพวพยิบเชตาพอในนั้นไดแ้วเรีว่าหยอกกันตู้ภาในอารมณ์ขันทุกคนเลยว้าวชีวิตมาโลนอทโศกเสาคุณได้ก็นได้สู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 ้ไม่บอกยังเาีปัไหนเนาะแม่และโศกเสาและเห็นได้สู้ไปชีวิตคนเท้าฮะนะ ปวดเพิงทุกข์ยากใดก็คือกันเนาะปวตายต้องได้ดีคือเขาว่าทุกข์ยากเน่าว่าบอเป็นยางเขาให้มีแขงขาขบพอหากินได้เนาะบางคนนี้ทุกข์ยากกับแขงขาขาดก็มีแห้งลำบากกว่าเฮาแน่ว่าเขาก็ยังสู้เนาะเขายังสู้เห็นบอกจะเห็นว่าพบบุมีแขงขาสู้โอ้่าเปนตาอีตนเขาเฮาได้ชำนีขาว่าดีได้เนาะข่าสู้ไปเฮาหากันไป เรามีแข้งขาเรามีได้เรามีเือมีแห้งตอนแรกเกี่ยวข่าวไข่ไหนไหไปใส่กันนะบอกอันเกี่ยวแล้วเกี่ยวข่าวเกี่ยวน้ามันเซ่สิได้ไหมไปใส่ต่อเหตุใด้ว่าไปดินเหินไปเบิ่งเหินบิ่งชานเราไปเบิ่งบอลอยู่ไปปคนมันโตพรคนมันด่างเราปลูกเต็มไปจะแพงจนไปอยู่แล้วเออจะแพงจนไปอยู่แล้วจะไปบึงเมืนบึงเหินเหินผู้บ่าวนี่ไปเบิ่งบอลอยู่บอลกินบอลเราอยู่แบบใดอันนะเพราะว่าโอ้ยเพราะว่า อันบ่าวอันนั้นภาวะมาเล่นน้ำข่อยพ่อใหญ่อันนั้นภาวะมาเล่นน้ำภาวะอยากเห็นเฮือนเห็นชาล่าด้พ่ออยากไปเบิ่งแต่เรามีไฮมีนะแต่เงินทองบ่มีแต่มีไฮมีนะคนแรเลยไฮคนแรกหน้าคนแรโอ้มันไปเบิ้งมันแรงมันใจไปคนแล้วเนาะแล้วก็เห็นเฮือนชานเจ้าแล้วเจ้าก็ไปเบิ้งแล้วเห็นนุ่มน้อมบวกคนขึ้นเรื่อขยายเอาเฮือนห่อขับมันซีมีจามันออกเนาะ บ่เฮงดอกเดียวก็ลูกชายคนมาปลูกเฮือนให้อยู่แล้วคนยังอยู่ไทยจะได้เฮือนใหญ่แล้วลูกชายคนจะมาเหตุอล้วมีนามีไ้แต่ว่าบ่มีผู้เหดุบ้านอะไรเออบ่มีผู้เห็ดหนีนาบ่มีผู้เห็ดลูกเราไปลงเพลลูกชายเดียวให้ไรทรงกันให้ลูกชายเสมอไงแล้วก็บาได้ใช้น้ำลูกนี่ก็จะออกนะเด้กลูกชายเดียวผู้นี้นี่ก็ได้ยังใครอยู่ลูกยังปู่คนใดได้ผู้เดียวคือกันเามตผัวเดียวโตผู้เดียวเนาะ ลูกก็หันมันเห็ดงานมันบอกว่าจะไปอะไรไลยคนเหรอเขาไปน้ำแม่เขาบ้าได้เลยแต่วางหานอันนี้มันตกงานเราไม่ได้<อ>มันประภาคนะั่งสิบเอ็ด ว่าแม่เอ้ยบ่มีเงินข่อยตกงานสวัสดีซักเก่าคนเป็นได๋กะเพิ่นมีเงินมีคมพุ่นแหจังเพิ่นภาคมาเฮ็ดจังได๋แ็นผู้าวตกง่อละ500เพิ่นภาคโทรทัศนอ๋อพอได้ใช้ได้ซอยย่บุญนี่เก็บไว้เลยได้เออไดเลยอยู่พุ่นก็คือเดียวแหละคือกันเป็นเฮือนแม่ฮากนางหมายนี่เพิ่นก็เก็บเอาหมดบ่บ่เก็บเอาหมดได้บ้านข่อยเก็บบ่อยากเก็บบ่บ่บ่ได้ได้ ยันว่ามีทางนาไม้ผืนมีกูหาูนั่เนาอเพิ่นอนุญาตให้อนุญาตให้หนะเหาบุบมมีบมีะไรก็ติดในไห้อืมท่นเอิ้ได้แล้วก็ไปหากับเจ้าเขาบม่ได้ลดได้บ่จแรกบานผืนนี่ก็บ่้เช้าไปบ่ะเช้าชดเลยชดชดเทาไหาเท่าเนาะอันใด้เกิ่นก็เหาประกระกอกดอกไม้กบดอไม้ใช่อ๋ันบานอย่าง บานโคกได้นี่ยนะเรามาอยู่ที่นี่นานไปตอยู่พี่นี่แหแม่ขวานะจะมาจับบ้างบันโคกนี่นะบอกบอกว่าบันโคกกลางครับบ่เออลูกเราตาเหี่ยวกับงามเลยลูกเรางามตาเหี่ยวช่องคนได้ลูกสาวหลังของคนเราเหี่ยวเนาะตาเหี่ยวแม่นั่นแหมฮะคนข้าวได้ต่เหี่ยวคนบันยังสูงไปเอาเมียบ้านโคกเลยมาอยู่พี่ คนบ้านกับบ้านเฮานี้พ่อเขาดีคนขาวแม่สบายดีสิงามนแม่เขาพ่อเขาจัดไปตู้มี่ขอไ้ได้แต่งงานกันอันได้ยินเอื้อเหี่ยวเฮาเราแบบสภาพการแบบนี้นี่ฮับได้บ่ฮับได้สุดท้ายหมดแบบโอ้ฮับได้แสดงว่าฮับได้เนาะได้โอ้คะแนนว่าใจตรงกันเออ ใช้เต็มร้อยเลยฮะสมกันขันเหมาะสมกันขันคู่นี้เหมาะสมกันขันคือว่าปุติทุกปุติยากเนาะปุติแต่ว่าขันว่ามันถึงไรก็วางดอกกันดอกโดยคนเฮาสาวจะไปเบิ่งเฮือนสานตูมีบัดเอื้อเี่ยเฮาเด้อชาใครได้กินตู้เหงาแบบนี้ชาก็คือการเออก็ะทื้ย้อนทำครับคือเก่าเนาะสบายดี40คนสบายดีเพิ่นได้กลับมาขับขับ้องเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อบางคนบ้านนาบ้านเฮาบ้านเฮาบ้านใหม่เนาะ เปาลาบาลไมกรปกเปลี <c oughs> ่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเร่ใหม่พิมอาสู้สู้ตู่ะสู้ได้ช่าเจอพาลาเจดพาลุยมแล้วเดียวนี้ฮามวนจะดุยเป็นกำลังใจให้มสามากามวนามจะบ่งรู้เราบ่าวสเข้ามาในบุรีเม่นอยนี่ แต่เราไปมากเจ้าเราอ่ะเจ้าเจ้าแสดงวัฒเสน่เรล่าแห้งเออเสียจ้าเรียกว่าเอฟซีว่าเหมาะชมกันขักนีป้าเอฟซีจะพังไทยเพราะคุณีเหมาะชมกันขักไปใหความชงความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ คู่นี้เข้ากันคักอีลีเพิ่นว่าคนชื่นชมคู่นี้ประตูเอ้ยคักเป็นว่าเพิ่นพร้อมเพิ่นพร้อมคืออย่างก็คือคุยกับแค้นพร้อมกันคักแค้นเข้ากันเนาะคือปีกับซอแม่นชะมอต้นชะมอปลายเพิ่นว่าคักสีซอครับปลาเป่าปีก็ได้ซอมกับยุ้ยกำลังกันเลยละคู่นี้แต่ว่าชูซี่ชู้ซี่เิ่นว่าชู้ซี่เิ่นว่าใครกูตุฝายเพิ่นว่าเพิ่นว่าเห็นตัวมีมักจอยเลยลืมตัวผายไปเลยว่า จางว่าเป็นคนลายใจเจ้าบ่บอลายใจบอไหมครับบ่อลายใจเนอะเย็นว่าลายคือห้าเดียวใจเดียวเลยบ่ใจเดียวอืมใจเดียวเย็นว่าเป็นคนลายใจเนาะเจ้าแห้งเด้อนะบ่เดี๋ยวนี้อันปวตู้มีเพราะว่าสั่งคนลายใจสร้างคนลายใจไปได้เลยเนาะเพลงอมตะเพลงลาวาเดฟนะสั่งคนลายใจบาสเลยเน่าเฮ็ดแนวนั้นกับตู้มีกับโอ๊กฮักอีกเนี่บาทเนี่ย นราตัวนี้เนาะไล่น้ำมาขันไล่ใจว่าบัหันนนมาไปเลยน้ำมาเย็บเท่านี้เนาะว่าขันว่าเล่าไล่ใจคือว่ามบัหันนนมาหลอนแถวนี่ไปเลยแมนแมนโอ้บัหันบัหันมาพูแ้แม่นบุกันไล่ใจอยากไอ้เลยเนาะตัวเนาะอยากไอ้เลยแม่นบัหันมาแล้วโอ้ยอยากอายเนี่ยแม่นแมนแมนเหมาะสมกันแล้วเพื่อนว่า แต่ได้เมื่อมาแรกนี่ชิโนนรับอยู่บ่อเมื่อแล้วบ่เมื่อเมือนรับรับกระยากเกิดมาเลยที่เป็นความเป็นวัยกันผู้สาวว่าบ่ให้เมื่อมานีชิอยู่ได้บ่ตุโอแก็ได้เลยให้เมื่อกันแหละเราอลู่ร้านได้เลยเนาะร้านอะไรของแมนยำหยุดยำงานเนาะยำแรงยำคือได้แมนแมนคอยกับอะไรอยู่ อ่หนาบ่บ่อะเื่ออะนะโดยน้ำลูกน้ำลานออกนะออกไปซอยนียเวียกซอยงานเขาเนาะลูกลานเฮดนาไรลูกลานจะว่าได้ไปตัดอ้อยฮะ ตัดอ้อยบากได้ให้ตู้มีไปตัดนำตัดเปิดอ้อยว่เหั่นไปมือเดียวสแล้วตัดอ้อยตู้มีมึงจะไปตัดพันกาจะตัดอ้อยมาโลดมาโลดไปตัดเป็นช่องคนก็ได้ลายหรือเปล่าไปไปแล้วค่นเปิดนี่ช่องไม้ช่องมือเนาะรวมแห่งแข่งกันมันก็ได้ลาย ขั้นในหน้าชาแพง์นี่ไปไปไก่ปลาอีกงัวเนี่ยขั้นบนอื่นเน่ยบนอื่นสดงว่ายาก่ยนำงัวเนาะไปใส่ก็ได้อีกคู่อย่างเห่ากับเห่าเนาะเพื่อจิ๋หอดกับพอเห่าบอดมีโนทีครับยากแต่นำงัวบูมีผู้เลี้ยงงัวตู้เอ้ยเหี้ยวเห่าว่าบูมีผู้เลี้ยงงัวเดียวนี่โอ้ยเวลาวใครจะมาเลี้ยงใหปเรา ทุกคนเลยไม่ใช่ไปเลี้ยงไครเนาะากวางไปบ่ตู้มีนี่คุดจิโลให้เก่งเมีนบ่จ้าไปเลี้ยงลาไปเลี้ยงง่อยจ้าก็ไปหาตัดอ้อยก็ได้จิโลก็ซ่อนซองพูดได้จิโลก็ลายซ่ำแถวนี้จิโลลายเย สะแัดพนะเดียวอะไรไปลอยเนาะดินปัดดินคุณยายดินชายเนาะโอ้ยสไปคันมีโทรศัพทบาทคุณแล้เทิากไปสะบาไปเิงตนาจะเอาเสียมมาก่อนนะเราคอยพีโทรศัพท์แล้วี่โทรศัพท์ไปใส่ระบอกนะ ให้มาโชว์เลยได้เช่าแพงเช่านี่คือว่าไปคุดกับผู้บ่าวนน่ะฮะไปกับผู้บ่าวได้เจ้าเนี่ยได้จินอย่างนี้เขาจักจักผู้บ่าวทั้งในหน้าตามเรื่องยินข่าวคนนะเออเออพันสิบะโทบอกใจละมันได้แล้วจะได้มาบ่อทันจะนด้มาบ่อทันชั้นจีไทยเอเอฟซีเพิ่นเบิร์กคนน่ะฮะตอนตอน่นคุดเห็นบ่แม่นแม่นตอนผันจกจิลล์ฮูเลอร์คนน่ะิ่นให้ผู้หญิงจก คนก็ชิงเงงเงงคนก็ชิงเงงเงงขึ้นอ่ะสบายดีสี่แปดคนสีแปดเบิ้องเขาเนี่ยเขาคอมเมนต์มาตุ้มีว่าโอ้คู่นี้ชมกันคับเห็นี่วจัดไปตุ้มีจัดไปเอฟซีบาวะจัดไปทำนะถูกฮ้ว่าจังไหนทำรู้ผู้เช่านี่ว่าโน้นไดเดี๋ยวนี้ฮะ จะว่จักจักสิทามยังไงบ้มัดเนื้อถามนะเจ้เนื้อถามนะถามบึงและเรื่องคันว่าหักหมักกันนี่พอพ้นน้โยบายก็ได้บแบบพอดลงในขดอกกขดองคันเออว่าคันว่าทักทายเจ้สบายดีสบายดีบาห้องมากพอสบายดีสว่ากไงจุ๊จักแม้ สมดว่าบ่มีเนาะแกว่าล่รงแล้ว่ผิดข้องสัมปทานเนาะคอยว่าวัาชุดเอยว่าอยากว่าอวเราอยากว่ามันมันบัชุดขาดกับเราเราทันว่าบัดว่า น้อยก็น้อยโผลหลายก็หลายโผล่นะทันทางพอตู้นี Question. ่คือว่าตอนนี้พร้อมเนาะพอตู้เนาะยันยันว่าเฮาแบบว่าเฮามักเลยเดี่ยวนี้แหละเฮาถื่อว่าแบบใจเฮานี่ช่ำได้ช่ำหนึ่งเฮากะพอฮันฮั่นนะพอตกลงกันได้ฮั่นนะพอสมบูรณ์ันนะแข่งสวรรค์มึงน่าแข่งสวัสดิ์น่วันนเอาเมื่อเฮือนเนี่คันเอาเลยมาชูมาชูสูว่าชูนี่ชูนี่เราเราบุมีไผ่เนาะ ประตูมาสู่ได้ประตูเราวะมาได้เนาะประตูเนาะได้บรจะบวกขึ้นฮอดบ่เฮือนหน่อยจ้ะขึ้นฮอดก็อดเอาแหละบ่ระวังระวังเฮือนกับเมียขึ้นฮอดไพลกว่าเนาะอะไรระวังเฮือนว่าอยู่พุ่นกับเมียอยู่พี่จิได้เมียเนี่โอ้โหเมื่อก็ับขึ้นฮอดเมียเลยแหงยำหนาวเนาะยำหนาวเนาะเฮือนโอ้ยบม่ได้สดมันบม่ได้ไปไทยเนาะตัวเนาะเฮือนจ้าเจ้า